โอ้โหเกลียดมากเลยโจรสลัดเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ย บ่ชอบโคตรบ่มักเลยบ่มักตัวโคตรขยะหน้าขยะแขยงชิบหายเลยเหี้ย
เออ
โอ้โห แน่ทีนี้แหละแพรรี่เชีย โอ้ย โอ้ย แม่งเอ้ยคุยเอ้ย มาละ กูเล่นสองตาใครได้สองก่อนน่ะ ชนะเลย โอเคป่ะ
อ่า โอเค
มาก็ว่าถ้าแพ้กูได้ทำคลิป แต่มันไม่น่าจะได้หรอกจริงๆนะโอ้โห จุติ360แม่งเอาเพื่อนมาฆ่ากูนี่หว่าไอ้เหี้ย โอ้ มา อ๋อเป็นลิงเขาอีก เฮ้ยไปทำไม อุ้ย เฮ้ยเหี้ย เอาเหนื่อย เฮ้ย เฮ้ย โอ้กูเล่นออกตายแทนไอ้เหี้ยแต่กูเล่นออกตายไอ้เหี้ยแทนไอ้สัสไอ้เหี้ย <laughs>
ไปเอ้ ย โอ้ยอีกนิดเดียวเอง
ข่วยแม่ง สัตว์เอ้ย
โดนอะไรเนี่ย
เชี่ยเอ้ยกำลังเข้มเลยกู สวัสดีครับ นี่ชูมือก่อนเอามา โอ้ เฮีย แดดตีถูกจังหวะมาก
อ๋อหมดพอดีอะไรกู
โอ้โหทีนี้รู้เชียว โอ้ย โอ้ยตายอีกแล้วไอ้เชี่ยเอ้ย โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยปั๊บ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 ไอ้โอ้ยยัง อ่ะ โอ้ย สู้ไม่ได้เลยกู โจมตี
<laughs>
โจมตีแทนโจมตี เออ เออเออเออไอ้เหี้ยเอา โอ้โหมึงเดาถูกอีกไอ้เหี้ยเอา เออ เอาเฉย เออ เออเออไอ้สัตว์สวยแท้เลยไอ้เหี้ยมาปั๊บปั๊บโอ้
เออ
เออโอเคโอเคอยู่โอเคอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ เนี่ยกูเล่นแม่งโคตรกากเลยเว้ยสมัยนี้เลยแม่งเล่นสู้ไม่ได้เลย สู้เหี้ยใครไม่ได้สักอย่างเลยแท้กูทำอะไรไม่ได้เลยเหี้ยตรงเนี้ย รู้เป็นส้นตีนเลยเว้ย อืม อืม อืมอืม สัตว์ อืม อืม ว้าว โอ้ยเหี้ยอย่าแดดจะแบดนะ เอาได้แล้วมา basic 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 กูเล่นแบบ basic ดีกว่ากูไม่ต้องคิดเยอะแล้วไอ้เหี้ยกูไม่เอาแล้วคิดเยอะกูกากมากเลยโอ้ยสวยเฮ้ยพี่ปั๊บเอา โอ้โหยังจะได้อีกเออเอา
แย่แล้วแย่แล้ว
แย่ละแย่ละแย่ละดิ
แย่แล้ว
เชี่ยแม่งเอ้ย ดึงตัวเองกลับมาก่อน กูต้องชนะสิวะไอ้แม่งเอ้ย โอ้โหแม่งกูน่าจะแดดตีไปเลย คนที่ชอบแดดตีเหรอ
ก็แดดบ่อยอยู่
ใช่ไหม
อืม
คุย ยา เอา เออ คูเร่เอาได้แล้วแทนอีกคิวเดียวแทน คิวเดียวคิวเดียวคิวเดียวแทนคิวเดียว ตีเอาละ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 และเอาละและเอาละพวกกูอะ
แล้วเอาแล้วเอาจัด <laughs>
เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่มึงคอยดูต่อไปแม่งมึงจะเอาอยู่ติดประมาณ800มาไอ้นั่นน่ะคนนั้นน่ะ มึงคอยดูเพื่อนมัน
มันจะเอาสุดยอดเมนมา
จะสุดยอดเมียนมา แต่ไพเรตแผ่นนี้โดน
เออ
nerf มานะโดน nerf dash ตีอะไรสักอย่างนี่แหละแบบ cancel อะไรได้สักอย่างหนึ่งเลยแหละลืมละ dash ข้างนะ อาจจะไม่ผิดไม่รู้ว่าโดนหนักขนาดไหนแต่ว่าเหมือนโดนไปเยอะอยู่
เหรอ
เข้ามา ข้าจะคุย นี่ เฮ้ยไปโตซะละ เฮ้ยทำไมรู้ว่ากูจะทำอย่างนั้นล่ะเฮ้ยเอาดีนะมัน parry กู อืม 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 อืมอืมอืม เฮ้ยถึงแน่วะ อุ้ย parry ทำไมวะ parry ทำไม parry ทำไม parry ทำไม โอ้โห ชิบหายแล้ว เฮียโอ้โห อืม โอ้ยเฮ้ยโอ้ยดีดีดี มา แทน
เพื่อน
เออได้
โจ
เลือดแม่งเหลือนิดเดียวไอ้เหี้ย กูเกือบใจสัส คุณไม่อยากให้เกือบเลยสัตว์ ดีนะกู parry นั่นแหละ ไม่งั้นเรียบร้อยแล้ว ยินดีด้วย ปาด cancel ทันด้วย โอ้โห เกลียดมากเลยโจรสลัดเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้โหแดดตีโอ้โหหลอกกูเว้ยสัตว์โคตรเกลียดเลยเหี้ย ว้า โอ้ถ้าไอ้ skill ใหม่ด้วย โอ้ยโคตรบทชอบเลยโจรสลัดเนี่ย มันเหนื่อยแล้วแทนเหนื่อยแล้ว เออ โอ้ยเฮ้ย โอ้โห เออแต่ละเนี้ยแต่ละเนี้ย
<laughs>
แต่กูบอกมากอีกดิโจรสลัด แม่ง unblock ง่ายพูดอ่ะ โอ้สวยแท้สุดยอด
เออ แม่งมาเป็น SCP เลยก็เป็นนักล่า SCP แหละ
NCP 935ตัวอะไรวะ เนี่ยเรียบร้อยเลย
โอ้
ไอ้เหี้ยตัวแม่งมีแค่นี้จริงไอ้สัตว์โคตรน่ารังเกียจเลยไอ้เหี้ย
ย เออ
บ่ชอบโคตรบ่มักเลยบ่มักตัวโคตรขยะหน้าขยะแขยงที่หายเลยไอ้เหี้ย
เออตัวมัน สู้ยากเลย
สตาร์ทอัพแม่งเป็น unblock ได้แบบรวดเร็วทันใจหลอกก็ได้อะแม่งกูไม่ชอบเลย
เออ
ปกติตัวอื่นเขาต้องแบบว่าชาร์จนานกว่านี้แม่งก็ต้องตีก่อน dash ก่อนอะไรก่อนไอ้เหี้ยนี่ไม่เลยสัตว์ แผลนี่ดิ เฮ้ยอย่า เอาแล้วไงกู โอ้โห แน่ทีนี้แหละ parry เชีย โอ้ย โอ้ย แม่งเอ้ยคุยเอ้ย เอานี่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 ยังนี่ยังนี่เอานี่ เอากูบล็อกแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหแม่งเอ้ย แม่งเอ้ย แม่งอย่างหัวร้อนเลยเหี้ยโอ้โหตายอีกแล้วไอ้สัตว์
<laughs>
แม่ง
เย้
โอ้โคตรแม่งโคตรรังเกียจเลยโจรสลัดไอ้เหี้ย เอาแม่งดิ มันดิเดียนแม่งดิแม่งดิแม่งดิเดียน อยากจะแพ้จัน
เออเออ เออ
แม่ง แม่ง แม่งไอ้เหี้ยหลอกการเบรกง่ายเหี้ยเลยสัตว์
โอ้
โอ้
กูแตก
โจรสลัดสู้มาได้เลยจริงๆ เกลียดยังไงก็ยังเกลียดอย่างนั้นวะตัวแม่งโคตรทุเรศเลยเหี้ย
เออ
โอ
แม่งเอ้ย้
สามารถแบบเปิดไฟมาได้เลยแบบอย่างนั้นนะแม่งไม่มีแล้วอะไอ้เหี้ยมีแต่แม่งนี่แหละไอ้สัตว์ Shugoki สามารถทำได้นะสตาร์ทเอาไฟแต่แบบว่า เหี้ยกดมันนานมันนาน
ช้า
แม่ง ไหวละแพ้เป็นแพ้ชนะเป็นชนะลุยแม่งเข้าไปตรงนี้แหละ เอากูลืมไอ้ควายเอ้ย เอาตายเอามาเลยมาเลยเพื่อนมาเลย แต่ประเด็นคือยากนำโจรสลัดเนี่ยแหละเอ้ยไม่ใช่ยากนำนินจาแหละมันไม่มีแดดตีเนี่ยมันมีแต่แดดตี ลำบากตรงนี้แหละอยากแพรรี่อ้าวแล้วไงเพื่อนเอา
อ้าวแย่แล้ว
เพื่อนกูมาแล้วไง
แย่แล้ว
เพื่อนกูเอาแล้วไงไปเลยเพื่อน มา
เต้นโชว์เต้นโชว์
เต้นบอกมาดิ ยู
<laughs>
นี่ โอ้โคตรเท่เลย นี่กูอยากได้บ้างนะต้องใช้เงินละ
10,000อะ10,000นี่หมดปะ 10,000
หมื่นเลยเหรอโอ้ยแพงไว้เนี่ย
เออหมื่นเลย
นั่นแหละกูเกลียดตรงนั้นแหละ อ้าว <laughs> โอ้ เอากูตีไปเลยไงกูตีไปเลยไง กูตีไปเลยไงกูตีไปเลยไงกูไม่สนหรอกแม่งหลอกกูบ่อยไอเนี่ยหลอกการเบียกกูบ่อยคนเนี้ยกูบ่สนเลยตอนเนี้ย <laughs> ตีแม่งเลย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย แดดตีไปเอาไม่ตายเฉยเลย เอาเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูนึกว่าจะตายนะ แดดตีกูเบาเลยวะ
ไอ้คนนินจานี่มันมีแบทข้างเว้ยมันเลยสู้กับตัวซูเปอร์เมืองเก่งอะ
ใช่ นั่นแหละประเด็น อย่าเพิ่งเพื่อน อ้าวกูได้แล้วเพื่อนกูได้แล้วเพื่อน สวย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 
มาไอ้เหี้ยอะไรเพื่อน
มึงยื้อไว้มึงยื้อไว้ โหหลอกการเบรกมันไม่ได้เลยคนนี้เอาเรื่องจัดอุ้ยเสียดาย สวย เก่งเก่งเก่ง เก่งทั้งคู่อะเขาเก่งไอ้เหี้ย
โอ้ สวัสดี
เฮ้ยจะตีกูเลยปะเนี่ย ออกไปโซน เนี่ย โอ้สามารถจะดีด้วยเหรอ
โอ้ยแย่ละ
นี่ไง แทนกูเหี้ยแล้วเพื่อน อันนี้ต้องยอมโดนไปว่ะ โอ้โหแม่งเอ้ย โอ้ยขอละ ปุ๊บโอ้โห
เออ
เย็ดแค่
แม่เอาจัด
เคาน์เตอร์ว่ะ เอาจัดเอาจัดกูเมมจัดอะเมื่อกี้โอ้ย เฮ้ยก็ยังสู้เราไม่ได้ดีว่ะเจ้าโต
<laughs> ตาแย่หน่อยฮะ
ถ้าไม่ได้เล่นโจรสลัดก็ชนะกูไม่ได้หรอกโด ปากกูดีกู
แม่เอาไอ้ซีพีได้เหรอกูไอ้เหี้ย
แลมมี่เราบ้านเจอมันนี
แต่เก่งเก่ง เอาภูมิมาแล้วบ่
มาแล้ว
มาบ่ทันกูชนะเขาละเมื่อกี้